สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ หลวงพ่อแช่มนะครับแห่งวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะครับเหรียญที่นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันเหรียญนี้จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็มีชื่อเรียกว่าเม็ดแตงนะครับก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่ นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ในเอกลักษณ์ของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบ ของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลองก็จะเป็นลักษณะคือเหรียญปั๊ม นะครับธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับก็คือความเรียบตึงนะครับของรายละเอียดของตัวเหรียญนะความคมชัดนะของ การปั๊มเหรียญ นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของด้านหน้าเหรียญของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองในปี สองพันห้าร้อยสิบ จะมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับก็ จุดที่หนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คืออยู่ในส่วนของการปั๊มนะครับที่บริเวณของหูเหรียญ นะครับเราดูลักษณะอย่างนี้ เราก็จะเห็นเป็นร่องรอยนะครับที่เป็นเนื้อเกิน นะอยู่ตรงบริเวณตรงคอเหรียญ ระหว่างนะหูเหรียญ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อเกินนะคือมีปีกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราพิจารณาไล่มานะครับตรงบริเวณด้านขวาของเหรียญ นะครับก็จะเป็นลักษณะของเนื้อนะที่เป็นส่วนเกินมา ตรงบริเวณหน้าขอบเหรียญลักษณะอย่างนี้ เป็นเนื้อเกินนะครับ นะจุดสังเกตต่อไปนะครับก็คือที่ตรงบริเวณระหว่างงองูกับออ่างนะเป็นติ่งนะครับแหลมแหลมคมคม นะครับ แหลมแหลมคมคม ก็ในส่วนของฟอนต์ตัวหนังสือนะเขียนว่าหลวงพ่อแช่มนะวัดฉลอง ภูเก็ต นะเราตั้งนะเหรียญ ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะเป็นเงาเงา นะเป็นเงาเงาคือมีเงานะขอบขอบตรงหนังสือแสดงให้เห็นถึงความ ลึกนะของการปั๊ม นะครับแสดงว่าด้านข้างนี่คือตัดนะเป็นเก้าสิบองศานะครับจึงทำให้เป็นนะแรงเงาสะท้อน นะครับ ก็ เราก็จะมองเห็นในส่วนของเส้นหน้าผาก นะครับการแกะบล็อกนี่คือในตานะครับในหูต่างๆเหล่านี้คือคมชัดนะร่องรอยของ นะสังกตินะครับและริ้วจีวรเนี่ยสามเส้นนะเป็นเส้นคมๆนะที่ฟอนต์ตัวหนังสือนะตรงบริเวณเลขสองนะมีลักษณะเส้นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราตอนส่องเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลัง ในส่วนของบริเวณด้านหลังเหรียญของปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เราก็จะปรากฏ เห็นร่องรอยนะการปั๊มนะเป็นเส้นความเครียดก็คือโลหะยืดตัวหนังสือเนี่ย ที่ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นยืดๆนะครับ เป็นเส้นยืดๆและในตัวเหรียญ สองพันหนึ่งร้อยสิบ คือมีผดนะครับ เราก็ต้องเล่นให้เช่าหาให้มัน ครบตามรายละเอียด นี่ ตัวเหรียญนะมีผดนะบริเวณ อของ ตรงนี้นะครับ บางเหรียญก็มีในโซนตรงนี้นะ แล้วแต่ว่าปั๊มนะ บางเหรียญปั๊มเนี่ยคือเห็นชัด นะครับ ก็ ในส่วนของมุมตัวตัดนะมีเอกลักษณ์อยู่ตรงบริเวณ ขออนุญาต นี่คือตัวปั๊มเอ่อขอบข้างนะครับตัด นะครับ ก็จะมีลักษณะคือ นี่นะครับ นะเป็นบ่า เหล่านี้นะเป็นตัว สังเกตนะครับในการ เช่าหาและสะสม จะมีจุดหนึ่งเดี๋ยวนะครับ อ่านี่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อนะติ่งอยู่อย่างนี้ นะครับสองติ่งนะพลิกมาดูเนี่ยคืออยู่ตรง บริเวณ อ่าอย่างนี้นะเห็นชัด นะครับสองติ่งนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองส่องกันดูเลยนะครับในส่วนของปี สองพันหนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ อ่านี่คือลักษณะหน้าตานะของเหรียญหลวงพ่อแช่ม ก็คือในตาเนี่ยคมชัดนะครับ นี่ตรงบริเวณหูเหรียญ นี่เห็นเนื้อเกินๆพวกนี้ไหมครับนะตรงคอเหรียญ นะครับคือมีทุกเหรียญนะครับ อ่าเป็นจุดสังเกต นี่นะครับนี่ร่องเนี่ย นะเป็นเหมือนอีกขอบหนึ่งนะครับที่ตัด ด้านนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง อ่านี่ลักษณะเนื้อเกินอย่างนี้ นะครับ ขออนุญาตเลื่อน นี่เป็นลักษณะเนื้อเกินอย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงบริเวณขอบด้านในนะมีเส้นวิ่งนะครับสังเกตดูนะมีเส้นวิ่งนะ นะซ้อน มา นี่ ตรงบริเวณออ่างและงองูนะมีติ่งเป็นลักษณะคือแหลมๆนะครับ นี่ผิวเหรียญนี่เรียบตึง นะเส้นคอต่างๆพวกนี้ นะตรงบริเวณ เส้นลายเส้นตรงสังกติต่างๆนะครับคือคมชัดนะครับเหรียญรุ่นนี้ อ่า นี่นะครับ ผิวเรียบตึงนะครับเส้นรายละเอียดลายเส้นต่างๆนะสำคัญคือบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยคือสังเกตง่ายๆนะครับเราเห็นอย่างนี้ลักษณะ เป็นอย่างนี้ คือแท้เลยนะครับคือเล่นไม่ยากนะครับเนี่ย ตะแคงดูเนี่ย เดี๋ยวดูที่ตรงบริเวณฟอนต์นะครับของตัวเลขนะพี่พี่เพื่อนเพื่อนสังเกตนะที่ตรงเลขสองเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนนะเนื้อเกินเกินมาถ้าเราพลิกดูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเหมือนลักษณะเหมือนเส้นแตกนะครับออกมานะพอเราตะแคงเนี่ยเราจะจะเห็นเป็นลักษณะก้อนอย่างนี้ นะครับนี่ เส้นความเครียดนะที่ปั๊มเนี่ยคือปรากฏพวกเส้นต่างๆเนี่ย คือเป็นรายละเอียดที่สำคัญนะวิ่งจากขอบเหรียญเนี่ยขึ้นไปทะแยงเป็นเส้นคมๆไปเนี่ย นะอยู่ในหลักการพิจารณา นะครับเดี๋ยวดู นี่สองจุดนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ที่ตัวตัดนะครับ เป็นลักษณะของจุดอย่างนี้ นะครับนะพลิกเหรียญมาอย่างเงี้ย นะแล้วเราตะแคงเงี้ย เราก็จะเห็นสองจุด นะชัดๆนะครับตรงนี้ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวดูลักษณะตัว ด้านหลัง ด้านหลังนะครับคือตรง บริเวณขอบขอบตัวหนังสือนี่ที่ตัวยันนี่ก็จะเป็นเส้นแตกๆคมๆนะครับอย่างนี้นะเป็นเส้นรัศมีวิ่งอย่างนี้ ทั้งเหรียญนะครับ อ่าแล้วเราสังเกตดูนะครับตัวเหรียญของวัดฉลองในปีสองพันหนึ่งร้อยสิบเนี่ย ก็มีลักษณะของเป็นลักษณะเหมือนผดนะครับ เป็นผด นี่พวกเส้นเส้นเส้นวิ่งเล็กๆนะตามตัวหนังสือนี่ เป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับ นี่ตัวความยืดต่างๆในร่อง นะของตัวหนังสือ เป็นจุดสังเกตนะครับนี่ ลักษณะการ ของหูเหรียญรุ่นนี้ นะคือเป็นลักษณะคือไม่ได้ปิ้นตั้งแบบ เหรียญรุ่นอื่นนะครับคือเป็น มีแต่มีแค่บางๆนะครับคือมีบางส่วนนี่ห่วงเดิม นะครับ นี่ นี่จุดสังเกตสำคัญอยู่ตรงนี้ ลักษณะพวกเนื้อเกินต่างๆ สิ่งสำคัญนะครับก็คือธรรมชาตินะของ เหรียญนะครับเราหยิบขึ้นมาเนี่ยคือความเรียบตึง นะครับเป็นสิ่งสำคัญ นี่เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับนี่เป็นลักษณะบ่าอย่างนี้ ของปีสองพันหนึ่งร้อยสิบ ด้านซ้ายนะครับ นี่พลิกมาด้านซ้ายเนี่ย นะเป็นลักษณะเหมือนเส้น ซ้อนๆ นะกันอย่างนี้ในข้างตัวตัดนะวิ่งมานะจากหูเหรียญมาเลยนะครับมาจนถึง ช่วงเลขสอง นะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือวิ่งมา จนชนเลขสอง นี่ การยืดยืดนะครับของฟอนต์ตัวหนังสือ ก็เป็นหลักในการพิจารณาสำคัญเหรียญรุ่นนี้เช่นกัน นะครับ คือความเรียบตึงเนี่ยด้านด้านหลังเนี่ยเหรียญปีสองพันหนึ่งร้อยสิบเนี่ย เรามองอย่างเงี้ยคือ คือเรียบตึงนะครับแต่พอเรา ลงแว่นเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นผดๆนะครับ นี่ เนื้อเกินต่างๆเนี่ยในฟอนต์หนังสือ แล้วก็ มี เส้นที่เกิดจากการปั๊ม นะครับเล็กๆตามตัวหนังสือนี่มีทุกตัวนะครับเล็กๆเนี่ยเราสังเกตดูมีทุกตัวนะครับนี่เนื้อเกินตรงนี้ในมีผดตรงนี้เราก็ต้องจดจำในส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตเราก็ต้องจดจำในส่วน ที่เป็นในจุด พิจารณาสำคัญของเหรียญ เดี๋ยวดู อ่านี่นะครับไล่ไป มุมมุมขวานะครับ ยันมุมขวานะเป็นเส้นเนี่ยเล็กๆซ้อนๆนะเป็นเสี้ยนนะ นี่ด้านใน นี่ซ้ายนะครับ นะก็เช่นกันนะเป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆเนี่ย ในข้อสังเกตนะครับ นี่บริเวณเนื้อเกินที่เป็นผด นะผดที่มีสองจุดหลักๆนะก็คือตรงบริเวณท้ายเหรียญ นะครับก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันหนึ่งร้อยสิบของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลองเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดูนะครับ ก็ในส่วน สิ่งที่จะ พูดคุยหนึ่งก็คือเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับเป็นเหรียญอัปปาก้า สองคือพิจารณาความเรียบตึงของตัวพื้นเหรียญนะครับจุดสังเกตนะที่ชี้แจงไปอย่างเช่นตรงบริเวณคอเหรียญ นะครับนี่ตรงบริเวณคอเหรียญบริเวณตรงนี้นะครับมีเนื้อเนี่ยขอบขอบเนี่ยคือเรามองดูนี่คือเป็นลักษณะสองชั้นอยู่นะ นะก็จะวิ่งมาจนถึงเลขสอง นะครับตรงเนื้อเกินนะครับบริเวณหน้าเหรียญ นะครับแล้วก็มีติ่งระหว่างออ่างและงองูนะครับตรงบริเวณเลขสองเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนเนื้อเกินออกมามองดูนี่เป็นลักษณะเหมือนเส้นเกินออกมานะครับแล้วก็มีเส้นวิ่งนะคมๆเนี่ยวิ่งขึ้นไปหาตัวของหลวงพ่อแช่มเองเม็ดในตากลม นะครับในส่วนของด้านหลังก็เช่นกัน นะด้านหลังเองเนี่ยก็คือต้องพิจารณาในส่วนของเอ่อเส้นนะความเครียดที่เกิดจากการปั๊มในบริเวณตัวหนังสือนะครับนะผดต่างๆพวกนี้นะครับเป็นสิ่งปัจเจกปัจจัยในการพิจารณาสำคัญ นะครับ นะพวกเนื้อเกินที่อยู่ในตัวหนังสือเส้นบีบี้ต่างๆพวกนี้นะครับร่องรอยเส้นเสี้ยนเล็กๆก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มนะมุมขวานี่ก็จะมีลักษณะเป็นสองติ่งนะก็ตามในวิดีโอที่ชี้แจงไป นะคิดว่าคงมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเก็บสะสมและศรัทธาในหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลองเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ มีการหมุนเวียนนะสวยๆนี่เจอน้อยลง ก็เอามาฝากกันนะว่าคิดว่า คงมีประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะทางช่องก็จะพยายามนำสื่อนะสาระดีๆนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเดี๋ยวก็มาดูในส่วนของพ่อท่านสังนะครับแห่งวัดดอนตรอ นะจะมีรายละเอียดในการสร้างอย่างไรในส่วนของพ่อท่านสังก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ